อะไรคะคุณน้อง
ดูคนแต่งตัวเหมือนไม่มีเงิน
ทั้งตัวเป็นแบรนด์ ตาถึงหรือเปล่าคุณน้อง
ถ้าคนมีเงินจริงทำไมไม่ทำผมคะ
หรือว่าหนูจะวัดคะ ร้านอยู่ไหนเดินนำไปเลย
นี่ค่ะเชิญค่ะ
อะไร มีอะไรจัดมาค่ะพี่ว่าเงินในกระเป๋าตังค์พี่น่าจะพอ
ค่ะ
ทำงานแบบนี้เคยรู้จักบ้างไหมเนี่ยของแบรนด์นงแบรนด์เนม
เลอะขา
ส่วนแว่นอันเนี้ยมันอาจจะเหมือนแว่นธรรมดาแต่ว่าเลนส์ของมันอะกันกระสุนนะ
เลอะขา
Yes, it's bulletproof รู้จักบ้างไหมเนี่ยของพวกเนี้ยหรือว่าใส่แว่นตาเท่าไหร่สิบห้าบาท
เรียบร้อยค่ะคุณพีไปจ่ายตังค์นะคะ
มันจะสักกี่บาทกันเชียร์
ห้าพันค่ะ
ฮะ ฮะ ห้าพันเหรอคะ
อ้าวแผงแล้วค่ะ
ปกติพี่ทำเป็นหมื่นนะคะคุณน้องเดี๋ยวนับตังค์ให้เนอะหนึ่งสองสามสี่ห้า ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เจอกันใหม่นะคะ
สวยแล้วกู
เชิญค่ะ
ยี่สิบ ห้าวินยังไม่พอเลย เดินอีกแล้วกู